สวัสดีครับ
ไม่ได้เหรอ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
นึกว่าถ่ายรูป
เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตนะครับ Altis มือสองกันที่บริษัทเพชรยนต์ครับ
ค่ะ
อยู่กับผมครับเป็กและน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกกันอีกเช่นเคยเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กพามาอัปเดตเก๋งกลางเก๋งใหญ่ไหมเก๋งกลาง
มาพามา Altis เลย อัลติสล้วนๆนะครับ
อ๋อ อ่ะโอเคได้เลยนะคะ
คลิปนี้ผมจะลงช่อง Altis ผมครับ เพราะว่าผมถ่ายไม่ไหวไม่สบาย
อ๋อ
อ่ะ
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งช่วยช่วยป่วน
แจ้งโปรโมชั่นกัน
ค่ะ
รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเอา
อ่าฮะ
จนถึงสิ้นปีเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาครับ
อ่าฮะ
จนถึงสามสิบเอ็ดธันวานะ ใครดูคลิปนี้ครับ คุณโชคดี ผมให้ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ครับ โดยซื้อตามเงื่อนไขบริษัทนะเครื่องเกียร์จากศูนย์ด้วย
ซ่อมศูนย์นะคะโตโยต้าก็ไปโตโยต้าใช่ไหมพี่เป๊ก
และข่าวดีดอกเบี้ยพิเศษต่อมาอีกหนึ่งเดือนเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ
กลับมาแล้วค่ะ
ขอรถปียี่สิบเอ็ดขึ้นไปดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่
สองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โคตรถูกอ่ะบอกเลยนะครับ
อือฮึ
มีผมส่งดอกเบี้ยเนี่ยให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงอีกเหรอ อ่าดอกเบี้ยต่ำมาก
<laughs>
มาน้ำหนึ่งพาดูคันแรกกัน
ค่ะ
ขอพาดูคันนี้ได้ไหมไฮบริด
ได้เลย
ราคาถูก
ตัวไฮบริดนะคะตัว Entry ปี สองพันยี่สิบ จะบอกว่าผ่อนไม่ถึงหมื่นอะผ่อนไม่ถึง เก้าพัน นะอะ
คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน พอดี
เออนะคะตัวนี้ปี ยี่สิบ ไม่แสนห้าเป็นตัวไฮบริดที่ผ่อนประหยัดด้วยนะคะ
ครับ สีเทาฟ้าไฮบริด Entry นะครับ แต่ได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟตัดหมอกให้แล้ว
ค่ะ
ปี สองสิบ ครับ warranty แบตของ Toyota ข้อดีคืออะไรรู้ไหมน้ำหนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่จำกัดระยะทางอ่าไมล์แสนกว่าๆนี่เขาก็
อ๋อ
warranty อยู่นะ
ค่ะ
อ่าประหยัดน้ำมันสูงสุด
นี่
ยี่สิบสี่ โลลิตร
ภายในสปอร์ตสีดำด้วยนะคะเครื่องเสียงรองรับ
ครับ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เบรกมือไฟฟ้าจากพี่เป๊ก
ครับ และโฉมนี้ครับ โครงสร้างรถ ที เอ็น จี เอ แอร์หลังนะครับ มีให้คุณแล้วแบบนี้นะมีแอร์หลังให้
ค่ะ อืม
นะสะดวกสบายนะครับ
นี่
กว้างขวางนะครับ เก๋งกลางนึกอะไรไม่ออกบอก Altis ครับ นะออกมาใหม่นี่
<laughs>
เก้าแสนกว่า
อ่ะฮะ
ตอนนี้ราคาอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สี่แสนเจ็ดหมื่น
นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน จบ
ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะอ่ะ
ใช่ครับ มาดูคันต่อไปน้ำหนึ่ง คันนี้ไหม เจ็ดหนึ่งเก้าห้า เนี่ย
ได้ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะราคาไม่ต่างกับตัวไฮบริดเลยนะนะใคร
ปีอะไรคันนี้
ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม แต่มันใหม่กว่าไง
ใช่ไม่แสนสองนะคะคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
จริงๆคันนี้สวยนะ ผมเคยส่งให้ลูกค้าดูเหมือนกันนะผมมาเช็คละเอียดให้แล้ว กระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วไมล์มันแค่แสนสองรถมันปียี่สิบเอ็ดนะครับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าห้า
ค่ะ อืม
นะข้อดีของ Altis โฉมนี้นะครับ ที่บอกไปมีแอร์หลัง
อือหือ
วิทยุก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ช่วงล่างเป็นแยกอิสระนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ภายในได้เป็นสีดำด้วยนะคันนี้ปียี่สิบเอ็ด
สภาพดี ใช่ครับ
ภายในสีดำทรงสปอร์ต
ภาษีหกเก้าเรียบร้อยนะครับ ประวัติศูนย์อยู่ครบ
อืม
อืมตอนแรกบอกไม่สบายพอเห็นอัลติสแล้วพูดคล่องเลย
เออหนูให้พี่เป๊กพูดเลยหลอกให้พี่เป๊กพูดนะคะ
อ่ะ
หลอกให้พี่เป๊กพูดนะคะ
อ่ะ มาดูโซนหน้าดีกว่านะครับโซนหลังนี่เจ้านายถ่ายคลิปอยู่ มาน้ำหนึ่งนี่เราหนีกันสดๆเลยนะ
มาดูเมื่อกี้ดู หนึ่งจุดหก แล้วมาดูตัวสปอร์ตบ้างไหม
อ่าหนึ่งจุดแปดไหม
อ่ามาดูตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตบ้างดีกว่านะคะตัวนี้นะเป็นตัวสปอร์ตปียี่สิบสองไมล์หลักหมื่นไมล์หกหมื่นห้าพันโลคันนี้ราคาอยู่ที่
อืม
หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
ครับ ผ่อนอยู่หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยนะครับ
หนูชอบตัวสปอร์ตตรงไหนตรงล้อแม็ก
อ่าล้อแม็กจะได้ ตัวเดียวกับตัวไฮบริดไฮเลยนะ
เออหนูชอบล้อแม็กเขา
นี่ นะครับแล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ
ค่ะ
มี Blind Spot Monitor นะ Blind Spot Monitor คือตรงนี้น้ำหนึ่ง จะมีไฟโชว์เนาะเวลาจะมีใครมาแซงและภายในครับมีกล้องถอยครับมีจอทัชสกรีนแอร์ปรับดิจิตอลให้คุณครบถ้วนหมดเลย
เออ ได้หน้าจอกว้างใหญ่ด้วยอ่ะ
สภาพสวยนะ
เขาเดินมาข้างหน้าแล้วเราไปข้างหลัง
อ่ะ เบาะหลังพับได้ด้วยน้ำหนึ่งคันนี้เบาะหลังพับได้
อ่าเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะ
เนี่ย เนี่ยมันจะมีข้อต่ออยู่น้ำหนึ่งดูดิ
อ่ะใช่
เนี่ยเห็นไหมสี่สิบหกสิบ
ค่ะ
พับได้นะครับ อ่ะมาดูคันต่อไป
ก็
จริงๆคันต่อไปพี่อยากดูคันนี้นะแต่ใกล้เจ้านายมากเลยอ่ะนะเดี๋ยวโฉบโฉบข้างหลัง
รอไปไปสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
คันนี้ราคาดีครับทะเบียนหนึ่งสามศูนย์ห้า นะสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
นี่ เออราคาดีนะคะตัวนี้
ไม่แสนหกไอ้ไม่แสนเจ็ด
ผ่อน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน
เจ็ดพันสอง
เออผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะคะพี่จ๋าตัวนี้นะหนูขอมาแชร์แวบดูด้านหน้า
สี่สองเก้า
คันนี้นะคะปียี่สิบนะคะไมล์ประมาณแสนเจ็ดสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
นี่ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นข้างหน้าไหมแม่ลูกรีวิวนะครับรีวิวกันอยู่มา มาเรารีวิวกันตรงนี้แล้วเขาไปข้างหน้าแล้วนะครับมามาดูโซนนี้ดีกว่าหนึ่งเนี่ยแถวข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ
มีสีขาวอีกหลายคันนะครับใครหาอัลติสนะตอนนี้สีขาวเนาะสีบลอนด์นะครับสีเทาเรามีเยอะเลย
อืม ใช่
นะราคาเริ่มต้นอยู่
สี่สี่สองเก้าสาม
สี่สองเก้าประมาณนี้
สามสามปลายก็มีแต่ถ้า
สามปลายติดจองหมดแล้ว
แต่ถ้าโฉมนี้ก็ตอนนี้เหลือสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่าแต่จริงๆอ่ะผมบอกเลยนะถ้าคุณจะซื้อแบบสามปลายนะคุณซื้อแบบประมาณนี้ดีกว่าสี่ต้นเพราะอะไรรู้ป่ะสามปลายอ่ะไมล์มันสองแสนกว่า
มาเยอะ
แต่สี่ต้นเนี่ยมันมีไมล์ประมาณแบบแสนหกอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อือฮึ
อัลติสก็มีให้เลือกเยอะเลยเนี่ยลูกค้าก็เดินมาดูอัลติสนะอันนี้ลูกค้าหน้าร้านวอล์กนะครับ
ลูกค้าเข้าอ่ะฮะ ค่ะ
มาดูอัลติสเหมือนกัน
อ่ะ อันนี้ก็สี่ห้าเก้า
อ่าแต่คันนี้มันได้ไมล์มันไม่เยอะไงไมล์ประมาณแสนสี่แสนห้านะปียี่สิบนะครับ
อืม
ส่วนคันนี้หลังหนึ่ง
แต่ถ้าถามหนูอ่ะหนูเอาคันสี่สองเก้าดีกว่า
นี่ไง นี่ไงสี่หนึ่งเก้า
อ่าอันนี้สี่หนึ่งเก้าปียี่สิบอ่ะแต่ไมล์มันอยู่ประมาณสองแสนแต่ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะแล้วก็จะผ่อนถูกก็ดูเป็นตัวนี้ไปก็ได้
ใช่ครับ นี่คันนี้คุ้มน้ำหนึ่งพี่เคยรีวิวเดี่ยวๆตอนที่เขาเข้ามาใหม่มาสภาพสวยเลยคันนี้
ปียี่สิบเอ็ดนะคะตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดหก จี ไมล์อยู่ประมาณแสนหกค่ะภายในได้เบาะดำ
แสนหก คุ้มนะมีติดกรอบโครเมียมนะเซ็นเซอร์หน้านะไฟตัดหมอกให้แล้วด้วย
เออ
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เองครับแต่ได้ปีสองหนึ่งนะ หนึ่งจุดหก จี สภาพสวยครับ นะเนี่ยเบาะแน่นๆตึงๆสภาพดี
เออเบาะตึงมากพี่เป๊ก
แอร์ปรับดิจิตอลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะพวกนี้รถประจำตำแหน่ง นะครับ
คือปกติเราเราจะเห็นแต่เซ็นเซอร์ถอย แต่คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง
เซ็นเซอร์หน้า ครับ
เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ ก็คือเหมือนแบบเตือนเนาะก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ภายในด้านหลังก็กว้างด้วยนะคะ Altis เนี่ยเขาก็มีความกว้างอยู่แล้ว แล้วก็ทนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย
อันนี้อ่ามันต้องต่อต่อจอเล็กข้างหน้า
อ่ะ อืม
นะครับอ่าน้ำหนึ่งมาดูคันนี้ไหมคันนี้ข้างหลังนี้พี่ว่าคันนี้น่าจะสี่สองเก้าไหม
อ่ะ คันไหนคันนี้สี่เจ็ดเก้า
อ่ะสี่เจ็ดเก้าอ๋อปียี่สิบไมล์แสนสามตึงเนาะคันนี้ตึงตึงไหม
ค่ะ อ่า ตัวนี้ราคาตึงไปเปลี่ยนดีกว่า
อ่าข้ามเลยครับ
อันนี้ก็สี่เจ็ดเก้า
อ่ะ
อันนี้ปีสิบเก้า
มาน้ำหนึ่งเราดูแถวหลังดีกว่าแถวหลังพี่ว่าเขาอัปเดตราคามาแล้ว นะมีโซนนี้นะครับ ที่เขามีรถใหม่เนาะอ่าไม่ใช่คันนี้ข้างหลัง
นี่อันนี้สี่สองเก้า
น่าจะข้างหลังข้างหลังสุด
คันนี้ปียี่สิบสี่สองเก้า
อ่ะเออคันคันเนี้ยคุ้มนะสี่สองเก้าปียี่สิบ
พี่หนูจะบอกว่าฟิล์มด้านหน้าเขาใช้ สาม เอ็ม ด้วยนะ
อืมครับ
เออ นี่ คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สีบรอนซ์สีบรอนซ์นะคะสีสีเทาเป็นสีที่ดูแลง่าย
ครับ ครับ
ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน
ใช่ไฮบริดเราก็มีนะไฮบริดเนี่ยมีเข้ามาใหม่ไฮบริดพรีเมียมสามคันสีขาวสีดำสีบลอนด์ราคาเท่ากันหมดเลยรู้ป่ะเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ่ะ ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันได้เป็นปียี่สิบเอ็ด
อือหือ
นะแล้วใครอยากได้ไฮบริดราคาประหยัดแต่เป็นสีขาวมุกตัวมิดปียี่สิบ สี่แปดเก้าว่างอยู่หนึ่งคันไมล์แสนสอง
อื
นะทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติม
ม อ่านี่ก็สี่สองเก้าปียี่สิบ
ไมล์แสนเจ็ด อืม
อืม ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้รถที่แบบผ่อนสบายผ่อนอยู่ประมาณ
อ่า
เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพัน นิดๆ แล้วก็ฟรีดาวก็ดูเป็นตัวพวกนี้ได้เลยนะคะ
ครับมาดูโฉมนี้ไหมสามหกเก้า
นี่ โฉม Minor Change สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด ไมล์สองแสนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เคยแบบโหยอดนิยมขายดีมากๆนะคะ
ที่มันไม่นิยมแล้วตอนนี้เพราะอะไรรู้ป่ะของไม่มา
โฉมใหม่มาเหรอ อ๋อคือแต่แต่ว่าโฉมเนี้ยเป็นโฉมที่พี่เป๊กขายปล่อยทีเดือนนึงก็
ไม่มีของขาย แต่ก่อนเนอะ แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีของแล้ว
สิบยี่สิบคันอะแค่โฉมเดียวนะ ไม่ได้รวมรุ่นอื่นนะ
ตัวขายดีมันเป็น
นะคะ
หนึ่งจุดหก จี ไงอันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด
ใช่
นะครับสนใจ
อ่ะ
ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับน้ำหนึ่งมาดูแถวหลังกันบ้างนะครับ นี่คันนี้ไหมเจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ดสี่ห้าสอง สี่สองเก้าไมล์แสนแปดปียี่สิบ
เออ อ่ะ มาดูสีขาวบ้าง เมื่อกี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สีบอลเงิน อันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้เป็นสีขาวปี ยี่สิบ ไม่แสนแปดนะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนสบาย ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ค่ะพี่จ๋า
ครับ
และตรงนี้ที่โล่งไม่ใช่เลยนะ รถปล่อยไปแล้ว
ตอนนี้ชงไม่ทันด้วยแหละนะครับ
<laughs> รถปล่อยไปแล้วนะคะ
ขายดีนะอัลติสเดือนที่แล้วขายไปสามสิบกว่าคันนะครับ
เออ
ถูกใจอัลติสก็ทักมาได้เพราะอัลติสเนี่ยจริงๆคุณนึกอะไรไม่ออกคุณซื้ออัลติสครับเพราะอะไรขนาดกลางครับ maintenance ถูกดูแลสาง่าย
อ่ะฮะ
ราคาหายไปจากป้ายแดงแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับ
อ่ะ มา
คันนี้ไม่รู้ราคาเอาคันนี้ดีกว่า
อ่ะ คันนี้ดีกว่า คันนี้นะคะ
เจ็ดห้าสองห้า
คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด
มันติดจองรอรับไม่ใช่เหรอคันเนี้ย
ไม่เจ็ดหมื่นเก้าพันโล ถ้าติดจองเราไม่ดู
อ่ะคันนี้มันรู้สึกติดจองรอรับนะครับมาดูคันต่อไป
พี่คันนี้คันนี้ติดจองหรือยัง คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่า มาคันนี้ถ่ายได้สองหนึ่งห้า
สองแสนหนึ่งห มื่นห้าพัน โล สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ครับสามแปดเก้านะเรทถูกสุด
เป็นตัวหนึ่งจุดหก จี ปี ยี่สิบ
ใช่ครับนะถูก
อ่านี่ก็เป็นอีกโฉมหนึ่งที่ประหยัดมากเลยนะ ตัวนี้ไม่ติดจองมั้งเนี่ย เมื่อกี้พาไปดู สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่ถูกตัวนี้ถูกกว่าอีก
ครับ ครับมาน้ำหนึ่ง
สนใจทักเข้ามาได้เลย
คันนี้ไหมคันนี้สี่แปดเก้าปียี่สิบเอ็ดอ่าไม่แสนสามมันก็เหมือนกับคันแสนสองที่เราให้ดูอ่ะพอๆกัน
อืม อ่า ก็ถ้าเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองแสนสามราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าแบบขยับไมล์อีกนิดนึงแสนเจ็ดถ้าคนที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์อ่ะพี่บางคันไมล์แสนเจ็ดก็สภาพสวยนะ
ครับ ใช่
อยู่ประมาณสามเออสี่แสนสองหมื่นเก้าพันก็สวยหลายคันนะ
นะครับ จริงๆต้องบอกงี้จริงๆอัลติสเรามีเยอะกว่านี้แต่ว่าที่เราอ่ะให้ดูโซนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโซนพร้อมใช้คุณเดินมาจิ้มรถนะตอนเช้านะสิบโมงสิบโมงแล้วเที่ยงคุณรับรถได้เลย
อืม รอประมาณสามชั่วโมง
นะเพราะว่าพวกนี้มันปรับสภาพเสร็จแล้วน้ำหนึ่ง
ค่ะ
มาดูกันอีกครับสองสามคันมาดูด้านหน้าตรงนี้กันดีกว่านะคันนี้มีสี่เจ็ดเก้าคันนี้ไม่เท่าไหร่แสนแสนสามดูไปแล้วเนาะ
ไม่สะแสนสามปียี่สิบ
อ่าประมาณนี้ดีกว่านะครับอ่ามาดูตัวสปอร์ตสีขาวกันดีกว่าน้ำหนึ่งพี่พาดูตัวสปอร์ตสีขาวครับ
ตัวสปอร์ตสีขาว
นี่ คันนี้เราปรับราคาลงด้วยเหลือห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ อ่า คันนี้จากเดิมอยู่ที่ห้าแสนเท่าไหร่คะพี่
ห้าแปดเก้าไหมห้าเก้าเก้า
ตัวนี้ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ตอนนี้เหลือห้าห้าเก้า
อ๋อ ปรับราคาลงห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณเก้าพันกว่า
ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสี่
ตัวนี้นะคะไมล์แสนสี่เองปียี่สิบเอ็ดแต่ว่ามันได้ตัว
เก้าพันสาม เป็นตัวสปอร์ต
หนึ่งจุดแปด ไง มันเป็นตัวสปอร์ต ใครมองหาเอาติดเครื่องพันแปดก็ดูเป็นตัวนี้ได้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ปรับราคาลงนะคะพี่จ๋า
ตัวตัวสปอร์ตข้อดีนะที่ผมพูดไปมีล้อแม็กสิบเจ็ดลายเท่ๆแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
ไฟโปรเจคเตอร์มี blind spot เนาะภายในก็กล้องถอยจอ touch screen ครับมีให้คุณครบถ้วนหมดเลย
ค่ะ
cruise control ก็มีน้ำหนึ่ง
ค่ะ
wireless charge ก็มีนะครับ
เออ
อ่าใครหาตัวไฮบริดเนาะไม่ว่าคุณจะหารุ่นไหนนะตัวสปอร์ตตัวไฮบริดนะครับเพชรยนต์เรามีให้เลือกเยอะกว่านี้นะวันนี้พามาดูประมาณนี้น้ำหนึ่ง
ค่ะ อ่า ก็ตัวนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีขาวมุกด้วย สนใจ Altis นะคะ ทักมาหาพี่เป๊กได้เลยนะ เพราะว่าพี่เป๊กแกปล่อย Altis ทีนะ เดือนหนึ่งก็คือไม่ต่ำกว่า สิบ กว่าคันนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำนะสำหรับ
ครับ
Altis อย่างเดียวนะจริงๆแล้วพี่เป๊กแกขายหลายๆคันหลายๆรุ่นนะก็คือ
ครับ ขายทุกรุ่นนะครับทักมาบอกว่าอยากคุยกับน้ำหนึ่งเดี๋ยวผมส่งให้น้ำหนึ่งปล่อยรถให้
อ่า อ่ะก็ใครสนใจรถสวยคัดเกรดทักมาหาเลยตามเบอร์ด้านล่างเดี๋ยวพี่เป๊กทิ้งไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้ามาหน้าร้านบอกเลยว่ามาติดต่อน้ำหนึ่งกับเป๊กนะคะก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวพี่เป๊กกับน้ำหนึ่งหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วก็รถที่สวยที่สุดให้กับคุณค่ะ
ครับ ครับ อ่าวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด
เอาละค่ะ
subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ